โอเค เริ่มได้ เป็นกรรมการกันเองได้ก็เป็นเลย <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ วันนี้เรามาสนุกกันนะครับในเกม G-Folk Football นะฮะศึกจตุรสีครับ สนาม ฟุตบอลหญ้าเทียม เทศบาลตำบลแม่ใจครับ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เมื่อ พฤหัสที่แล้วนะฮะเรามีการ จัด กลุ่มทีมให้กับน้องๆ4ทีมนะฮะในการซ้อมในการเล่นสนามแห่งนี้นะฮะ เป็นกิจกรรมที่ G-Folk อยากจะสนับสนุนให้น้องๆได้มาออกกำลังกายร่วมกันฮะ วันนี้คู่แรก ศึกจตุรสีสีเหลืองพบกับสีน้ำเงินครับ กติกาเรา เล่นเหมือนซ้อมครับแต่มีผลการแข่งขันเก็บแต้ม สำหรับลูกฟุตบอลที่ใช้ทำการแข่งขันในวันนี้นะฮะ เมื่อครบ3แมตช์ปุ๊บทีมไหนแต้มสูงสุดได้รางวัลเป็นลูกฟุตบอลลูกนี้ไปครองแล้วรอ ลูกใหม่นะเรียบร้อยครับ โดนไปแล้วนะฮะ โก ผู้รักษาประตูหาเสื้อตัวอื่นใส่ได้ก่อน ตอนนี้สีน้ำเงินนำไปแล้วครับ 1-0 นะครับ ก็ สนามแห่งนี้ครับ อยากจะให้น้องๆเยาวชนในอำเภอแม่ใจครับมาร่วมสนุกกันนะฮะทุกวันพฤหัสเราจะมีกิจกรรมฟุตบอลแบบนี้นะฮะ ครึ่งละ10 นาที เราไม่มีกรรมการนะฮะเหมือนการเล่นการซ้อม ช่วยๆกันดูครับลูกใครทำออกลูกใครฟาว ตัดตกลงกันเองนะฮะนี่ จีโฟก็ขอทำหน้าที่บันทึกคลิปบรรยากาศการซ้อมของน้องๆให้ สมาชิกที่ติดตาม G-Folk Sport ได้ดูกันด้วยนะฝีไม้ลายมือแต่ละคนเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูกันครับ สีน้ำเงินนำไปแล้ว 1-0 ครับตอนนี้ จังหวะนี้หมายเลข3เจ้าน็อต หมายเลข5ครับแม่ยัง บอลเป็นลูกทุ่มของสีน้ำเงินครับ จตุรสีนะฮะเราจะพบกันแบบเจอกันหมด ทุกวันพฤหัสนะฮะแต่ละทีมก็จะได้ เจอกันวันละ1แมตช์นะฮะ ซัดเข้าลูกนี้โอ้โห เซฟได้ครับผู้รักษาประตูของสีเหลืองนะฮะ ผู้รักษาประตูสีน้ำเงินนี่ขึ้นสูงเลยทีเดียว ครึ่งละ10 นาทีนะฮะในการบันทึกคลิปวิดีโอ <laughs> ดีมากเป็นกรรมการได้ตัวเลย จังหวะนี้ครับ เอาละครับสีเหลืองได้คืนไหมโอ้โหสวยงามครับทำชิ่งได้สวยมากโอ้เนียนครับลูกนี้ ยอมรับครับว่าลูกนี้เนียนจริงๆนะฮะ1-1ครับ ครับซีซั่นนี้เขาบอกว่าเอาจริงแล้วนะสำหรับสีเหลืองนะฮะ เจ้าคิวนะฮะ อ้วนพริ้วอ้วนพริ้วเจ้าคิวเรานะแหม1 เท่ากันครับสีเหลืองตีเสมอได้นะ โอ้โหสวยครับลูกนี้หลบมาลีลาครับ ได้เข้าซ้ายเรียบร้อยไหมโอ้โหเฉียดเสาออกไปนิดเดียวครับเจ้าตะครับแม่ นี่ฮะ ผมก็จำชื่อน้องๆได้ไม่กี่คนนะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆจำนะฮะเผื่ออรรถรสในการบรรยายเกมนะฮะ ออกทางขวาน้ำเงิน ส่งเข้ากลาง โดนสกัดนะลูกนี้ได้ลูกเตะมุมครับ นี่เราได้นักกีฬาของทีมสีม่วงเป็นกรรมการให้ทั้งสองฝั่งนะโอ้โห นี่ฮะเป็นกิจกรรมที่เรา เล่นกันเองนะฮะตัดสินกันเองนะสนุกสนุกนะฮะ แต่ให้จริงจังในการ เล่นนะฮะนี่เพื่อการพัฒนาฝีมือด้วย G-Folk Football Game ครับศึกจตุรสีซีซั่น2ซีซั่นแรกนี่เรายังมีการถอดเสื้อเล่นกันอยู่นะฮะแล้วก็พอซีซั่นนี้นี่ G-Folk ได้ตัดสินใจครับสนับสนุนเสื้อทีมให้ทั้ง4ทีมนะฮะ แล้วก็ลูกฟุตบอลอีก1ลูกเป็นรางวัลประเดิมในซีซั่นนี้นะ คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่านสนับสนุนนะฮะ กิจกรรมดีๆแบบนี้แต่ตอนนี้ครับเกมกำลังสนุกครับน้ำเงินส่งเข้าโอ้โห สกัดออกไปได้ครับหมายเลข3นะ
แล้วหมอนี่ไม่ใช่ไอ้ท้ายว่าไหน ไม่ใช่ ไอ้ท้ายว่าไหน
เอาละครับจังหวะนี้น้ำเงินได้เตะมุม ผู้รักษาประตูนี่ขึ้นสูงเลยนะแม่ขึ้นมาเล่นด้วยเลยทีเดียว นี่ครับน้ำเงินได้บอลมาทางขวาลองยิงไกลไม่ตรงกรอบ จังหวะนี้ครับสีเหลืองสกัดอ้าวบอลเป็นของน้ำเงินครับเจ้าน็อต แม่ เหลืองได้บอลครับตอนนี้ โอ้โหสวยครับ ผ่านไปหนึ่งผ่านไปสองเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห เฉียดเสาออกไปนิดเดียวครับแม่เจ้าคิวนี่พลิ้วจริงๆครับ เอาละครับโหม่งลูกนี้แม่ตั้งเข้ามาไม่มี เพื่อนนะเจ้าน็อต พยายามจะโหนโหม่งนะ ตะออกให้เพื่อนแล้วก็โยนมาติดน้ำเงินครับ โอ้โหจังหวะนี้ อุ้ยเกือบไปแม่ ไม่รู้กันครับเมื่อสักครู่นี้ อุตส่าห์ล็อกเป้าแล้ว เอาแล้วครับเหลืองได้บอล กลางสนามครับออกบอลมาติดน้ำเงินออกไป เหลืองได้ทุ่มครับ
เดี๋ยวนะเปลี่ยนใจอะไรหรอ เปล่าอาจารย์ ถุงพิษอะ หาได้ถุงกะ ถุงพิษอะได้ถุงกะ
กรรมการบอกเลยนะ
ถุงพิษอะหาได้ถุงกะบะ
<laughs> กรรมการจะได้กรรมการ
ไหนมาได้ไหน
เนี่ยไม่มีกรรมการนี่ลูกรายละเอียดนี่ก็อาจจะต้องมาหาวิธีแก้นะครับโอ้โหเรียบร้อยครับโดนฉกจนได้ครับแม่เจ้าน็อตนะครับ ความเร็วครับผู้รักษาประตูนี่โอ้โหพลาดเลยนะ 2-1 ครับตอนนี้น้ำเงินขึ้นนำสีเหลืองไปอีกครั้งหนึ่งครับ
เดินนายเดินมาถึงตัวเลย
เจ้าคิวครับ ส่งเข้าหูลูกนี้โอ้ยโล่งๆครับ แม่นิดเดียว เกือบตีเสมอได้ครับ กติกาเรื่องเวลานะถ้าหมดเวลาปุ๊บเราให้อีก2หลังถึงจะจบครึ่งนะ ตั้งไว้10นาที ถ้าครบ10นาทีแล้วให้ออก2หลังก่อนนะครับ เหลืองเดาะบอลเจ้าคิวบอลลงสวยครับลูกนี้คลึงบอลจ่ายออกซ้าย ขวาว่างโอ้โหถลำไปแล้วไม่ทันแล้ว อ้าว2หลังนะครับ2หลัง โอ้ยชนคานแม่ยังไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งครับ1หลังแล้ว เหลืออีก1หลังครับตอนนี้ นำอยู่ 2-1 น้ำเงิน ยังนำอยู่ครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ปัด เซฟได้สวยครับแม่ถือว่าบินปัดได้สวยครับ2หลังแล้วนะโอเค2หลังแล้วครับหมดเวลา จะพักก่อนไหมหรือว่าสลับเลย ต่อเลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปชมครึ่งหลังกันในคลิปหน้าครับผมตอนนี้น้ำเงินนำอยู่ 2-1 ครับผม